กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูแอน Parent Coach คอร์สที่ ห้า แล้ว หลังจากที่เราพบกันมาทั้งหมด สี่ คอร์สค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ถามครูแอนมาเยอะมากถึงเรื่องของการกำกับวินัยค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการกำกับวินัย คราวนี้ไม่ใช่แค่เชิงบวกนะ แต่ของครูแอนเป็นวินัยบวกบวกบวก ซึ่งจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะกำกับวินัยลูกได้และความสัมพันธ์กับลูกก็ยังดีต่อกันด้วยค่ะ เราสามารถที่จะกำกับวินัยลูกโดยที่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับลูกและได้รับความร่วมมือจากลูกด้วยค่ะ มาเรียนกับครูแอนนะคะ Happy Discipline หนึ่งศูนย์หนึ่ง มหัศจรรย์วินัยบวกบวกบวกค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่นี่ที่เดียวที่ Skillen แห่งนี้ มาเรียนกันเรียนกันเร็วๆ bye bye แล้วพบกันรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach ที่ปรึกษาด้านเด็กวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ วันนี้ครูแอนก็อยากจะมาพูดนะคะ ถึงเรื่องของ Introvert และ Extrovert ค่ะครูแอนก็ไม่แน่ใจว่าพวกเราเคยได้ยินคำเหล่านี้หรือเปล่านะคะ แต่ครูแอนก็อยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเด็กและพ่อแม่ค่ะ อาจจะมีความแตกต่างกันจึงทำให้เราไม่เข้าใจกันนะ บางครั้งแล้วเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กดื้อเด็กซน หรือทำไมเด็กถึงทำแบบนี้ไม่ได้ดั่งใจพ่อแม่เลยนะคะ แต่นั่นเป็นเพราะว่าคนเราแตกต่างกันค่ะคนเราบางคนก็เป็น introvert คนเราบางคนก็เป็น extrovert ดังนั้นในบางครั้งเมื่อเราไม่เข้าใจเขา เราจึงมักจะหงุดหงิดเขานะ แต่เมื่อเราเข้าใจเขาแล้วเราอาจก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหงุดหงิดกันค่ะ เพราะว่าโลกนี้แตกต่าง โลกนี้จึงงดงามค่ะ เพราะว่าถ้าทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกัน นั่นก็คือเราเป็นหุ่นยนต์ เราไม่ได้มีความคิดแตกต่างกัน ดังนั้นโลกเราเนี่ยมันก็จะเอียงข้างไปตามทิศทางหรือความคิดใดความคิดหนึ่งอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นความคิดเห็นที่แตกต่างกันนี่แหละค่ะ จึงทำให้โลกใบนี้ของเราอยู่ในสมดุลและอยู่ในความงดงามค่ะดังนั้นวันนี้สิ่งที่ครูแอนอยากจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของ ความเป็น introvert และความเป็น extrovert คืออะไร และมีผลต่อการเลี้ยงลูกและการใช้ชีวิตของพวกเราอย่างไรนะคะ มาลองดูกันค่ะว่า introvert คืออะไร introvert เนี่ยก็คือบุคลิกแบบหนึ่งของคนนะคะ ซึ่งมีความ introvert intro ก็เหมือนกับอยู่ข้างในนะคะ เป็นคนที่มีความสุขในการที่อยู่คนเดียวค่ะ ดังนั้นพอเวลาเราเห็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ใช่ไปบอกเขาว่า ก็เพราะเธอเป็นแบบนี้ไงล่ะ เธอเลยไม่มีเพื่อน <laughs> คนบางคนไม่ได้ชอบมีเพื่อนนะ เอ่อไม่ใช่ไม่ชอบมีเพื่อนแบบนั้น แต่เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่า เมื่อเขาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเขาจะรู้สึกรวมศูนย์ได้ เขาจะรู้สึกมีพลัง และเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดแบบนั้นนะคะ ซึ่งคนที่เป็น introvert เองเนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่มักจะชอบอยู่ตัวคนเดียวนะ มักที่จะคิด มักที่จะชอบคิดใคร่ครวญหรือวิเคราะห์ต่างๆนะ ดังนั้นเราจะเห็นคนที่เป็น introvert แบบนี้ค่ะ จะพูดน้อย จะไม่ชอบออกสังคม ไม่ชอบเข้าไปอยู่ในหมู่คนเยอะแยะ บางทีไปปาร์ตี้เลยแบบเนี้ยเขาจะไม่ชอบที่จะไปงานปาร์ตี้นะคะ ลองดูนะคะว่าตัวเราเองหรือแม้แต่ว่าคนข้างกายเราหรือเพื่อนๆของเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ introvert ก็คือเป็นคนที่ชอบอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ชอบที่จะใช้ความคิด มากกว่าที่จะพูดนะคะ หรือแม้แต่ว่าเขาชอบที่จะเขียนมากกว่าที่จะพูดนะคะ เขาไม่ชอบไปงานปาร์ตี้ค่ะ แล้วเขาก็ชอบที่จะมีเวลานั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่คนเดียวนะ มีเวลาที่จะคิดใคร่ครวญของตัวเขาเองคนเดียว เขาไม่ชอบที่จะเป็นจุดสนใจ ของ คนคนรอบข้าง ไม่ชอบที่จะทำตัวเป็นตัว sparkling แบบว่าโอ๊ยทำตัวเด่น เขาไม่ชอบที่จะเป็นคนที่ทำตัวเด่นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็นนักคิดเป็นเป็นนักใคร่ครวญแบบนั้นนะ รวมจนถึงการที่บางครั้งเองเนี่ยพอเราเจอกลุ่มคนเราเนี่ยบางทีเราจะไม่เข้าใจว่าทำไมเวลานัดเพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้ทำไมไม่ยอมมา เพื่อนคนนี้ทำไมไม่ยอมมา ทั้งๆที่เราก็เห็นอยู่ในไลน์กลุ่มเดียวกันว่าทำไมเขาก็อ่านนะแต่เขาไม่มา แล้วเขาก็ไม่เขียนอะไรด้วยนะคะ ก็เพราะว่าในบางครั้งเองเนี่ยเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของการไปเจอกับเพื่อนกลุ่มมากๆนะแต่เขาชอบที่จะคุยกับเพื่อนสองคนสามคนในแบบที่ลงลึกในแบบที่ใกล้ชิดมากกว่าที่จะไปเจอกัน ยี่สิบสามสิบ คนแล้วก็ต่างคนต่างพูดในที่สุดแล้วก็คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพิ่มขึ้นเลย เพียงแค่ไปเจอกันพูดกันเมาส์มอยกันแล้วก็กลับบ้านกันแบบนั้นนะคะ introvert เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นคนที่เก่งค่ะนะแต่ว่าเขาจะเก่งแต่ว่าเขาจะไม่ไม่ชอบที่จะแสดงตัวเองให้เป็นจุดเด่นนะคะเขาก็ไม่ชอบที่จะไปสังสรรค์ด้วยนะคะดังนั้นแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเขาจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนค่ะไม่ชอบการเซอร์ไพรส์นะเป็นคนที่จะต้องมีการเตรียมตัวเมื่อนัดแล้วก็ให้เป็นไปตามนัด เพราะว่าเขาได้เตรียมพร้อมสำหรับเวลานั้นแล้วนะคะ แต่ถ้าเลื่อนเวลาหรือแม้แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาโดยที่ไม่บอกเขาเนี่ยเขาก็จะหงุดหงิดมากเลย เพราะว่าตัวของคนที่เป็น introvert เองเนี่ยเขาจะต้องเหมือนกับ มีการเตรียมความพร้อมของเขาเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยพลังงานเนี่ยจะอยู่อยู่ในตัวของเขาเนี่ยเมื่อเขาอยู่ตัวคนเดียวหรือเมื่ออยู่ในกลุ่มคนไม่มากแต่เมื่อพออยู่ในกลุ่มคนที่มากแล้วเนี่ยพลังของเขาเนี่ยมันจะกระจายคือสิ่งที่ครูแอนพูดเนี่ยก็คือ จะบอกว่าตัวครูแอนเองก็มีลักษณะของความเป็น introvert อยู่ส่วนหนึ่งนะคะครูแอนเนี่ยเคยจัดคอร์สกิจกรรมเด็กนะด้วยความที่อยากจะ อยากจะสอนเด็กอยากจะให้ความรู้กับเด็กอยากที่จะบ่มเพาะเด็กให้เติบโตมาอย่างงดงามครูแอนก็พยายามอยากที่จะ จัดกิจกรรมให้กับเด็กค่ะ จัดกิจกรรมทั้งวันอย่างนี้นะคะเป็นเวลาห้าวันเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เลยปรากฏว่าพอครูแอนเนี่ยจัดกิจกรรมหนึ่งวันเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากเด็กๆกลับบ้านไปหมดแล้วครูแอนนี่ต้องขึ้นไปนอนสลบอีกประมาณ ทั้งวันเลยค่ะประมาณสี่ สี่ห้าชั่วโมงเลยสลบไปเลยคือหมดแรงไปเลยหมดพลังไปเลยคนก็ไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ควรหมดพลังไปเลยคือแบบเหนื่อยทั้งเนื้อทั้งตัวไปเลยเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะมากนะคะดังนั้นเองเนี่ยหลังจากนั้นครูแอนก็เลยหยุดก่อนที่จะจัดคอร์สที่ ทำกิจกรรมกับเด็กเพราะว่าเด็กๆนี่ใช้พลังงานเยอะและครูแอนเนี่ยก็มีความที่เป็นคนที่ทุ่มทุ่มทุ่มโตทุ่มตัวลงไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดังนั้นพลังงานครูแอนหมดไปเลยในแต่ละวันหรือแม้แต่การจัดอบรมที่เจอกับผู้เข้าอบรมเนี่ยยี่สิบสามสิบคนเนี่ยบางทีครูแอนกลับบ้านมาปุ๊บครูแอนจะสลบไปเลยหมดแรงนะคะซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็คือความเป็น introvert เมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้วเนี่ยค่ะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ของเขาเองเนี่ยนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปพยายามบังคับให้เขาไปออกปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนก็โทรมาชวนให้ครูแอนเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นกับรุ่นพี่ค่ะแล้วครูแอนก็บอกว่าอืมไม่ค่อยอยากจะไปหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าครูแอนก็ไม่ค่อยได้ คุ้นเคยหรืออะไรแบบนี้เพื่อนบอกอุ้ยงานนี้ใครๆเขาก็ไปกันทั้งนั้นแหละใครๆเขาก็อยากจะเจอรุ่นพี่ครูแอนก็กลับมาคิดว่าเอ๊ะเฮ้ยครูแอนไม่เห็นอยากจะเจอรุ่นพี่เลยไม่ได้มีความคิดนี้เลยทำไมมันเป็นแบบนี้เพื่อนก็มองว่าครูแอนแปลกว่าทำไมเธอไม่อยากไปเจอเพื่อนๆหรือไปเจอรุ่นพี่ครูแอนก็มองว่าเพื่อนแปลกก็คนเราก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันได้นะคะแต่จริงๆแล้วนั่นเป็นเพราะว่าตัวครูแอนเป็น introvert นะเป็นคนที่ชอบอยู่ตัวคนเดียวเป็นคนที่มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆตัวคนเองคนเดียวมีความคิดใคร่ครวญหรือวิเคราะห์ที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งแบบนั้นนะคะขณะที่เพื่อนเองอาจจะเป็น extrovert เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้เป็นคนที่ชอบออกไปเจอผู้คนดังนั้นเองเนี่ยเมื่อเราเข้าใจความแตกต่างของผู้คนแล้วนะความแตกต่างของเพื่อนความแตกต่างของตัวเราเองหรือความแตกต่างของคนรอบข้างเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพยายามบังคับเขาหรือพยายามที่จะเอ่อเหมือนกับ ข่มขู่เขาด้วยอะไรก็ตามเพื่อที่จะให้ไปหรือให้ทำในสิ่งที่เราต้องการนะคะดังนั้นเองเนี่ยตะกี้นี้ครูแอนพูดไปถึงความเป็น introvert แล้วค่ะ introvert ก็คือการที่เขาเขาชอบที่จะอยู่ตัวเองคนเดียวนะคะอ่านหนังสือฟังเพลงนะคะเล่นกีตาร์ เป็นงานอดิเรกนะคะชอบเขียนนะอย่างครูแอนก็ชอบเขียนบทความแต่ที่หน้าเพจนะคะหรือแม้แต่ว่าที่จะชอบรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆสนใจเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะมีการโฟกัสไปที่จุดๆเดียวเลยแบบนี้นะคะคราวนี้เองเนี่ยเราลองมาดูค่ะว่าคนที่เป็น extrovert เป็นยังไงค่ะความที่คนที่เป็น extrovert ก็คือคนที่เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมค่ะมักจะมีพลังเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนนะคะก็คือว่าพอเวลาเขาอยู่กับผู้คนเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดเก่งเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะเพื่อนๆรักใคร่เวลาเขาไปเจอใครๆกับเพื่อนก็เฮฮามีความสุขมีความสนุกเพื่อนๆก็ชอบที่จะให้เขามาในวงด้วยแบบนี้นะคะนั่นเป็นเพราะว่าเขามีบุคลิกของความเป็น extrovert ค่ะคือเป็นคนที่มีพลังเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบพูดชอบเป็นจุดเด่นของเอ่อในวงสนทนานั้นแบบนั้นนะคะดังนั้นเองเนี่ย คนที่เป็นกลุ่มคนเหล่านี้ก็มักจะไม่ค่อยอยู่ติดบ้านค่ะก็จะมักจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนก็มักจะต้องออกไปคุยกับเพื่อนมีเรื่องที่ต้องออกไปคุยมีเรื่องที่ต้องออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนอยู่เสมอๆเลยนะคะแล้วลองคิดดูค่ะว่าถ้าเราเนี่ย แต่งงานกันค่ะและมีคนใดคนหนึ่งเป็น introvert ชอบอยู่บ้านและมีอีกคนหนึ่งเนี่ยที่เป็น extrovert ชอบออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะคนนึงก็พยายามจะชวนออกเวลาคนที่เป็น introvert ออกไปกับ extrovert introvert ก็หมดพลัง introvert ก็ไม่พูด extrovert ก็จะหงุดหงิดว่าทำไม introvert ถึงไม่พูดเนี่ยออกมาเจอกับเพื่อนข้างนอกก็เอาแต่นั่งคนเดียวแบบนี้นะแต่จริงๆ ก็คือมันความเป็นความเป็นบุคลิกของเขาเองคือเขามีความที่ชอบที่จะอยู่ตัวคนเดียวของเขาแบบนั้นนะคะหรือแม้แต่ว่าลองคิดดูว่าถ้า introvert ชอบอยู่บ้านแต่ extrovert ว่าจะออกไปข้างนอกทุกวันก็จะออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกตลอดเวลา introvert ก็หมดพลังค่ะแต่ถ้า extrovert อยู่กับ introvert ในบ้าน introvert ก็เอาแต่นั่งอยู่คนเดียว <laughs> อยู่ตัวเองคนเดียวเพราะเขามีความสุขกับการอยู่ตัวเองคนเดียวของเขานะมันไม่ใช่ภาวะซึมเศร้ามันไม่ใช่ภาวะของการเหงาอะไรเงี้ยแต่มันเป็นภาวะของเขาเองที่เขาชอบแบบนี้นะคะนี่คือธรรมชาติเป็นบุคลิกภาพของคนนะคะดังนั้นเองเนี่ยเมื่อ introvert ชอบอยู่บ้านแต่พอ extrovert อยู่บ้านแล้วไม่มีคนคุยด้วยไงเพราะ introvert เนี่ยก็เอาแต่อ่านหนังสือค่ะเอาแต่อยู่ตัวเองคนเดียวถูกไหมดังนั้นเองเนี่ยจึงทำให้ introvert กับ extrovert บางครั้งก็อาจจะทะเลาะกันค่ะหรือไม่ใช่ว่าบางครั้งนะอาจจะทะเลาะกันบ่อยๆเลยเพราะความที่เราไม่เข้าใจว่าคนเรานั้นแตกต่างกันค่ะเรามักจะอยากจะทำสิ่งที่มีความสุขและอยากให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุขไปพร้อมกับเราเมื่อเรามีความสุขกับการที่เราไปอยู่กับเพื่อนเราก็เลยคิดว่า อีกคนนึงเนี่ยมีความสุขในการที่จะไปอยู่กับเพื่อนเหมือนกันนะคะเมื่อ introvert เนี่ยมีความสุขกับการอ่านหนังสือก็มักจะอยากให้คนอื่นเนี่ยอ่านหนังสือเหมือนกับตัวเองเหมือนกันเพราะมันมีความสุขไงนะคะอย่างครูแอนก็พยายามจะบอกให้ลูกอ่านหนังสือสิมันมีความสุขมันสนุกมากเลยแต่บางทีลูกก็อาจจะอยากจะทำกิจกรรมอื่นๆเหมือนกันนะคะดังนั้นเองลองดูค่ะที่เราจะนำเอาความเป็น introvert กับ extrovert นะคะความรู้นี้ที่เราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยค่ะกลับมาทบทวนตัวเราเองว่าอ๋อฉันเป็นคน introvert นั่นเองแต่ว่า คุณแฟนเนี่ยเป็นคน extrovert นะคะ ดังนั้นถ้าคุณแฟนอยากจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็ทำไมคะ เปิดพื้นที่ค่ะ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เพราะว่าเขาไปมีออกไปข้างนอกเขามีพลังเดี๋ยวกลับเข้ามาเขาก็จะสดชื่นถูกไหมเราเอาเก็บเราเอาเขาเนี่ยเก็บไว้กับตัวเราที่เป็น introvert เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ให้เขาออกไปเจอเพื่อนๆนั่นแหละค่ะนะคะ รวมจนถึงถ้าเรารู้ว่าตัวเราเป็น extrovert นะเราก็ออกตัวไปข้างนอกค่ะนะแล้วก็ปล่อยให้คุณแฟนนั่งอ่านหนังสือ แต่ถ้าเราสองคนเป็น extrovert ทั้งคู่เราก็จะสนุกสนานกับการไปเที่ยวต่างประเทศ ไปทำกิจกรรมต่างๆ แบบนี้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ยลองกลับมามองดูค่ะนำความรู้ที่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ introvert และ extrovert ค่ะ กลับมามองดูตัวของเราเองนะคะทำความเข้าใจตัวของเราเองนะบางครั้งพอเราอยู่ตัวคนเดียวเราก็คิดว่าเอ๊ะเราซึมเศร้าหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกนะคะ บางครั้งเราก็เป็นคนที่ชอบอยู่ตัวคนเดียวของเราเองเท่านั้นแหละนะคะ ลองไปทำความเข้าใจกับคนรอบข้าง คนข้างกายเรานะคะว่าคุณเป็น extrovert หรือคุณเป็น introvert นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็น introvert เนี่ยจะชอบอยู่ตัวคนเดียวชอบอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีพลังในการอยู่ตัวคนเดียว แต่ว่าถ้า extrovert ก็จะชอบออกไปข้างนอก ชอบมีพลังออกไป เจอคนนู้นเจอคนนี้ชอบไปพูดแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราทำความเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็บอกว่าอ๋อฉันเป็น introvert เธอเป็น extrovert ไม่เป็นไรหรอกเธอจะไปเที่ยวเธอก็ไปเถอะแล้วก็รีบกลับมานะ เพราะว่าฉันเป็นห่วงฉันรออยู่แบบนี้นะคะ extrovert เข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแล้วค่ะ กลับมาด้วยพลังแห่งความสดชื่น พลังแห่งความสุข และนั่นก็จะทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ลองนำเรื่องของ introvert กับ extrovert มาดูเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยค่ะ ว่าในบางครั้งนี่เองเนี่ยตัวครูแอนเนี่ยเป็น introvert แต่ถ้าลูกล่ะคะ ถ้าลูกเป็น introvert ลูกก็ชอบที่จะอยู่กับครูแอนนี่แหละนั่งอ่านหนังสือไปด้วยกัน แต่ถ้าลูกเป็น extrovert ลูกชอบที่จะทำกิจกรรม ลูกชอบที่จะออกไป adventure ข้างนอกแบบนี้ หรือลูกชอบที่จะออกไป พูดคุยกับเพื่อนข้างนอกแบบนี้นะคะ บางทีแล้วเองเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะว่าโอเค เราเป็น introvert เราก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านนะหรือแม้แต่ว่าถ้าลูกจะออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน ลูกจะออกไปสังสรรค์ไปดูหนังกับเพื่อน เราเป็น introvert เราไม่ได้อยากดูหนังกับลูกเราก็ไปนั่งรอลูกอยู่ที่ในห้างสรรพสินค้า เราแวกใกล้เคียงก็ได้ แล้วก็ปล่อยให้ลูกเนี่ยไป สังสรรค์กับเพื่อน ให้ลูกเนี่ยได้เจอผู้คน ให้ลูกได้ออกไปอยู่ในกลุ่มแก๊งของเขาบ้างแบบนี้นะคะ ดังนั้นลองนำเอา introvert extrovert เนี่ยมาเพื่อที่จะกลับมาที่จะใช้ทำชีวิตของเราให้มีความสุข เพราะว่าคนเรานั้นแตกต่างกันค่ะ คนเรานั้นมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน ก็เพื่อให้เราเนี่ยเกิดการเรียนรู้ ตัวตนจริงๆของตัวเราเอง หรือแม้แต่ตัวตนจริงๆของบุคคลอื่นๆ เมื่อเรารู้เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถที่จะปรับตัวกันนะคะ และก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะหากใครมีคอมเมนต์หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของ introvert extrovert ตัวคุณเองเป็น introvert หรือ extrovert และคุณรู้ได้อย่างไรนะคะ เขียนมาคุยกันใน คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ และครูแอนก็หวังว่าในวันนี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ รวมทั้งลูกๆเนี่ยค่ะ กลับไปทำความเข้าใจและรู้จักตัวของเรามากขึ้น และทำให้ครอบครัวของเรามีความสุข เพราะว่าพ่อแม่ที่มีความสุขนำทางให้ลูกเติบโตอย่างงดงามและมีความสุขค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับครูแอนในคลิปหน้านะคะ ครูแอน Parent Coach ที่ปรึกษาด้านเด็กวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ วันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ